ตอนที่สิบสาม งานเลี้ยงรุ่น ค่ะคุณ นี่ค่ะ ดอกไม้ของคุณเพตา ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งนะคะ เออ คุณหมอนภพร ทำไมคุณถึงมาได้คะ ทำไมเป็นหมอนภพรไปได้ล่ะ ก็กระดาษนี้ คุณเพตาเขียนทิ้งไว้ให้หมอไม่ใช่เหรอคะ หมอที่รักษาคุณก็มีแต่ฉันคนเดียว หรือคุณเพตาเขียนให้ใครคะ นภพรหยิบกระดาษตัวการดังกล่าวออกมาจากกระเป๋าเสื้อ พร้อมวางมันลงโต๊ะตรงหน้าของเพตา จริงเหรอคะ ที่ว่ามีแค่หมอนภพรที่รักษาเพตาคนเดียว จริงค่ะ ย้อนกลับไป ระหว่างที่นภพรกำลังจะกลับนั้น เขาเดินมาตามโถงทางเดิน เพราะเพิ่งตรวจคนไข้อีกเคสหนึ่งเสร็จ ระหว่างนั้นก็มีแม่บ้านเดินออกมาจากห้องของดาราสาวที่เคยพัก แม่บ้านคนนั้นจำได้ว่าหมอนภพรคือหมอที่ดูแลคนไข้ห้องนี้ จึงเรียกอีกคนทันที คุณหมอนภพรคะ ป้าเจอกระดาษนี้ตกอยู่ที่พื้นห้อง คนไข้เขาน่าจะเขียนให้หมอนภพรนะคะ ป้าแม่บ้านยื่นกระดาษนั้นให้กับนภพร ก่อนจะปิดประตูให้เรียบร้อยแล้วเดินออกไป คุณเพตาคะ ไหนๆก็ไหนๆละ คือหมอชอบคุณ ยังไง หมอขอถือโอกาสนี้ให้เราสองคนได้เรียนรู้และรู้จักกันมากขึ้นได้ไหมคะ เออ คือฉัน ฉัน ให้โอกาสหมอได้ดูแลคุณเพตาในฐานะคนธรรมดาที่ไม่ใช่หมอนะคะ ถ้าวันไหนคุณเพตาคิดว่ามันไม่ใช่ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ เออ ค่ะ แต่ใช่ว่าตอนนี้เราจะเป็นอะไรกันนะคะ ฉันขอพูดตรงๆ กลัวคุณหมอเข้าใจผิดเป็นอย่างอื่น ค่ะ แค่คุณเพตาเปิดใจเป็นเพื่อนหมอ ก็ดีใจแล้วค่ะ ต่อจากนี้เรียกหมอว่าพร หรือนภพรก็ได้นะคะ ค่ะ คุณนภพร ในความเป็นจริง มันยากที่จะตอบนะ ยังดีที่เขายังเว้นสเปซความเป็นเพื่อนไว้ให้ฉัน ที่ฉันตัดสินใจแบบนั้น เพียงเพราะฉันอยากเข้าไปในที่แห่งนั้นอีกครั้ง การที่ฉันทำแบบนี้ ทั้งที่ไม่ได้คิดอะไรกับหมอนภพร มันอาจจะดูไม่ควร และสุดท้าย ฉันอาจเป็นคนที่ทำร้ายเขา แต่จะให้ฉันทำยังไงได้ ในเมื่อฉันต้องการรู้ว่าเขาคนนั้น คนที่มาทำให้หัวใจฉันปั่นป่วน อยู่ๆก็มาหายไป ฉันต้องรู้ว่าเขาหายไปไหน และต้องรู้ว่าเขาเป็นใคร การที่ได้ใกล้ชิดกับหมอนภพร ก็คงเป็นทางที่ดีที่สุดที่ฉันจะได้ตามหาเขาในศูนย์กายภาพบำบัดแห่งนั้น ฉันขอโทษนะหมอนภพร ฉันรู้ว่ามันผิด แต่หัวใจฉันมันทนอยู่แบบนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันอาจดูเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่ถ้าคุณได้รักใครสักคน คุณจะรู้ว่าอารมณ์มันอยู่เหนือเหตุผลทุกสิ่งอย่าง อาทิตย์แรกของการ follow up การตรวจอาการผ่านไปด้วยดี ณพรดีใจอย่างมากเมื่อเห็นหน้าเพตา ใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความสดใส รอยยิ้มน้อยๆชวนให้หลงเสน่ห์ คุณเพตา เสร็จจากนี้แล้วพอว่างไหมคะ หมอนภพรมีอะไรหรือเปล่าคะ คือหมออยากจะชวนทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะ อืม เอาไว้รอบหน้าได้ไหมคะ พอดีเพตาต้องรีบเข้าออฟฟิศพี่โรจน์นะคะ ก็ได้ค่ะ งั้นกลับดีๆนะคะ หมอนภพรจีบคนเพตาเหรอคะ รัชมนเอ่ยถามนภพรเมื่อเห็นว่าเพตาเดินออกไปแล้ว ค่ะ ฉันจีบเขาอยู่ ถามทำไมคะ เผื่อใจไว้หน่อยก็ดีนะคะ อกหักมาจะได้ไม่ต้องเจ็บมาก เกี่ยวอะไรกับคุณ คุณรัชมน ระหว่างที่เพตาเดินออกมาจากห้องตรวจ เธอมองไปรอบๆ ก่อนจะเห็นว่ามีบอร์ดประกาศติดไว้ที่หน้าตึก ผังบุคลากรที่เกี่ยวกับแพทย์พยาบาลปรากฏชื่อเสียงเรียงนามของแต่ละคนเอาไว้ แน่นอนว่าเธอพุ่งเข้าหามันอย่างไม่รอช้า คุณอยู่รุ่นไหนคะ เพตาตัดสินใจชวนคุยก่อน เพราะเธออยากรู้นั่นแหละ ฉันรุ่นปีการศึกษาห้าเจ็ด หืม แพทย์แต่ละแผนกถูกแยกหมวดหมู่กันออกมา ก่อนเธอจะไล่ดูแพทย์จิตเวชนั่นไง นายแพทย์ปิยพงษ์และอีกชื่อหนึ่ง แพทย์หญิงนโรบล ทำไมมีแค่สองคนเองล่ะ คนผู้ชายนี่ตัดไปเลย แต่คนที่เป็นผู้หญิงนี้ก็น่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเธอมาก ไม่ใช่แน่นอนกับคนที่บอกว่าเขาอายุน้อยกว่าเธอ หรือว่าเขาคนนั้นไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่จริงๆ แล้วเขาเป็นใครกันแน่ ถึงได้เข้าออกศูนย์แห่งนี้โดยไม่มีใครจับสังเกตได้ คุณหมอจอมลวงโลก อย่าคิดว่าจะหลบฉันพ้นนะ เธอยอมรับว่าตอนนี้เริ่มโกรธอีกคนแล้วนะ ทำไมเธอรู้สึกเหมือนถูกหลอก ถูกล้อเล่นจากใครบางคนที่เธอไม่เห็นตัวตนอยู่นะ เขาเป็นใครที่ทำไปทั้งหมดทำไปเพื่ออะไร เพตาขับรถออกมาจากศูนย์ เธอมุ่งไปยังออฟฟิศโรสรินเพื่อไปเคลียร์คิวงานของเธอที่ค้างอยู่ และงานใหม่ที่มีติดต่อเข้ามา ตอนนี้เธอพร้อมที่จะกลับมาผงาดในวงการอีกครั้ง ยินดีต้อนรับการกลับมาอีกครั้งนะคะพี่เพตา เสียงแสดงความยินดีและการต้อนรับของเรานักแสดงรุ่นน้อง รวมถึงพนักงานในบริษัทของโรสริน เอ่ยขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกัน ก่อนเพตาจะเอ่ยทักทายทุกๆคนด้วยรอยยิ้มที่สดใส แล้วเข้าไปหาโรสรินในห้องทำงานทันที อ้าว เพ มาได้ไง ไม่โทรบอกพี่ก่อน ไป follow up มาค่ะ เลยแวะมาหาพี่โรส เบื่อเบื่อไม่รู้จะไปไหน ไหนคะ มีงานอะไรที่เพต้องทำหลังจากนี้บ้าง เพตารับตารางงานมาอ่านดู เธอไล่สายตาไปทีละงาน พร้อมกับอ่านรายละเอียดของงานอย่างถี่ถ้วน เพื่อเป็นการเช็คความเรียบร้อยและสโคปของงานแต่ละงานไปด้วย พี่โรสคะ งานที่สามนี่คืองานถ่ายแบบเกี่ยวกับอะไรคะ และถ่ายกับใคร ไหนๆ อ๋อ งานนี้ทางศูนย์กายภาพบำบัดเขาขอมา เห็นว่ารายได้ทั้งหมดเขาจะบริจาคให้กับผู้พิการทางร่างกาย ตามศูนย์พักพิงผู้พิการและผู้ไร้ญาติตามที่ต่างๆน่ะ เขาเลยขอพี่มาคุยกับเพให้ที พอเห็นเพก็ผ่านการประสบอุบัติเหตุและสามารถผ่านวิกฤตนั้นมาได้ ได้ พี่โรส เพยินดีรับงานนี้ ค่าตัวครึ่งหนึ่ง เพจะบริจาคสมทบด้วย พี่โรสรับงานนี้ให้เพเลยนะคะ มันคงจะดีถ้าเธอได้ช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือบ้าง อย่างน้อยคุณค่าที่ได้รับที่สำคัญที่สุดคือคุณค่าทางจิตใจ เธออยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ได้นะ ห้ามเปลี่ยนใจเด็ดขาดล่ะ อาทิตย์หน้าเข้าไปคุยงานกับพี่ที่ศูนย์กายภาพบำบัดด้วยล่ะ ศูนย์กายภาพที่เพเพิ่งไปอยู่มาน่ะหรอ ใช่ เออ พี่โรส วันมะรืน เพไปงานเลี้ยงรุ่นนะ อืม อย่าดื่มนะ พี่ขอร้อง ไม่ต้องห่วง เพไม่ดื่มหรอก ยังกลัวๆ และยังเข็ดไปอีกนานเลยล่ะ ณ งานเลี้ยงรุ่น งานเลี้ยงรุ่นที่ว่าคือรุ่นการศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ของมหาลัยชื่อดังระดับประเทศที่เพตาจบมา ในงานจะมีรวมรุ่นทั้งหมดสี่รุ่น คือปีการศึกษา ห้าสี่ ถึงปี ห้าเจ็ด ซึ่งแน่นอนว่าเธออยู่ในรุ่นปีการศึกษา ห้าสี่ ณ ตอนนั้นเธอคือรุ่นพี่ปีสี่ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ปีสุดท้ายในตอนนั้น งานนี้มีธีมชุดคือราตรีเทพนิยายกับหน้ากาก ซึ่งทุกคนต้องแต่งตัวตามตัวละครที่อยู่ในเทพนิยายต่างๆที่ชื่นชอบ พร้อมกับหน้ากากที่ใช้ปกปิดใบหน้าไว้ และวันนี้เธอก็ได้แต่งตัวตามคอนเซปต์ที่แสนเชย เหมือนงานเด็กอนุบาล นั่นก็คือเจ้าหญิงเบล ในเรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูรนั่นเอง เพ แกรู้ไหมว่าเพื่อนร่วมรุ่นทุกคนตื่นเต้นและดีใจมากที่แกมาได้สักทีในรอบสิบปีที่จบกันออกไป สเตฟในชุดเจ้าหญิงออโรราที่มารอหน้างานก็ได้ทักทายเมื่อเห็นเพื่อนสาว ขนาดนั้นเชียว หลังจากทานอาหารกันได้สักพัก คนในงานเริ่มออกมาเต้นรำกัน โดยที่ทุกคนก็ยังต้องสวมหน้ากากใส่กัน เพตาถูกเพื่อนสาวสเตฟพาลากไปเต้นรำจนได้ เพลงสนุกสนุกทำให้สเตฟที่เมาได้ที่จูงมือไปมาไปมา ก่อนเธอจะเปลี่ยนคู่เต้นไปเป็นเพื่อนคนข้างๆ เฮ้ย ยายสเตฟ แกเทฉัน เพตายืนงงในวงเต้นรำที่เธอถูกเพื่อนที่ลากมาเต้นรำด้วยทิ้งให้ยืนอยู่คนเดียว และจู่ๆเพลงก็ดันเปลี่ยนเป็นเพลงช้าๆ ก่อนจะมีใครบางคนดึงมือเธอเอาไว้ จนเธอเซเข้ามาแนบชิดติดกับตัวเขา พลันหัวใจเธอเต้นระรัว เมื่อเธอได้กลิ่นน้ำหอมที่ติดอยู่ในใจ ที่เธอไม่เคยลืมมันได้เลย กลิ่นน้ำหอมของคนคนนั้น เธอเงยมองหน้าที่ปิดด้วยหน้ากากของเขา แต่งตัวอะไรเนี่ย ปีศาจงั้นเหรอ เดวิลแบบฉันขอเต้นรำกับคุณได้ไหมคะ เจ้าหญิง หึ เป็นผู้หญิงงั้นเหรอ นึกว่าเป็นผู้ชายซะอีก แต่ทั้งเสียง ทั้งกลิ่น ทำไมฉันคิดว่าเป็นเขาล่ะ ใช่เหรอ เขาจะมาอยู่ที่นี่ได้ไง ในเมื่อมันคืองานเลี้ยงรุ่นคณะนิเทศ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่เป็นหมอจะเข้ามาได้นี่ เพตาคิดในใจ หมอ คุณว่าอะไรนะคะ เออ ไม่มีอะไรค่ะ ฉันเต้นรำกับคุณได้ค่ะ เมื่อเสียงตอบตกลงดังขึ้น อีกคนจึงสอดนิ้วมือทั้งห้าเข้าประสานกับมือของร่างบาง ก่อนจะใช้มืออีกข้างหนึ่งโอบเอวบางไว้ เพตาเองก็เลื่อนมืออีกข้างขึ้นมาทาบที่อกข้างซ้ายของเขาไว้ เธอรู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก หัวใจเขาเต้นแรงพอๆกับเสียงเพลงที่ดังเป็นจังหวะ ตอนที่สิบสี่ ลูซิเฟอร์ เออ เด็กกว่าฉันอีก งั้น ตอนฉันอยู่ปีสี่ คุณก็เพิ่งเข้าอยู่ปีหนึ่งสินะ ใช่ค่ะ เจ้าหญิงเบล เวลาเขาพูด ทำไมใจฉันต้องหวั่นไหวและเต้นแรงด้วยนะ ทั้งน้ำเสียงนั้น ทำไมถึงหยุดคิดไม่ได้ว่าเป็นเขาคนนั้นนะ คุณแต่งตัวอะไรมา ปีศาจเหรอ ค่ะ ลูซิเฟอร์ คุณรู้จักไหม พอเคยได้ยินชื่ออยู่บ้าง แต่ไม่รู้จักหรอกค่ะว่ามันเป็นยังไง ลูซิเฟอร์ จริงๆ เขาเป็นทูตแห่งสวรรค์เลยนะ แต่ผู้คนกลับยกให้เขาเป็นตัวแทนแห่งปีศาจและความชั่วร้าย ทุกคนเลยรู้จักเขาในภาพลักษณ์ที่เป็นปีศาจ ความจริง ความหมายของคำว่าลูซิเฟอร์ คือดาวที่ส่องประกาย หรือจะแปลอีกอย่างก็คือ ผู้ส่องแสง อีกทั้งชื่อจริง นภัสสรก็มีความหมายว่า แสงสว่างบนท้องฟ้า ผู้ส่องแสงงั้นเหรอ ทำไม ฉันรู้สึกว่าเขาน่าสงสารจัง ที่คนอื่นมองเขาเป็นปีศาจแบบนั้น เราอธิบายให้คนทั้งโลกไม่ได้ว่าเราเป็นคนยังไง เราไม่สามารถเปลี่ยนอคติในใจเขาให้มองเราในแง่ดีได้ ถ้าเขายังไม่ยอมเปิดใจ เราก็ตกเป็นคนเลวในสายตาของเขาอยู่ดี พูดเหมือนคุณกำลังตกอยู่ในแบบนั้นเลยนะคะ ค่ะ จะว่าแบบนั้นก็ได้ <laughs> คุณลูซิเฟอร์คะ ใช้แสงของคุณส่องแสงสว่างให้คนคนนั้นเห็นสิคะ ว่าคุณไม่ได้เลวร้ายอะไร ฉันเชื่อว่าสักวัน คนคนนั้นต้องเห็นแสงสว่างจากตัวตนของคุณ ขอบคุณนะคะ ฉันก็เชื่อว่าสักวันจะมีวันนั้น ทั้งสองจ้องมองกัน สายตาทั้งคู่สอดประสานกัน เพตามองลึกเข้าไปในแววตาคู่นั้น เธอรู้สึกถึงความเศร้า แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น แปลกที่เธอยิ่งมอง ยิ่งรู้สึกคุ้นเคย สิ่งที่บอกว่าคุ้นเคย คือสิ่งที่เต้นอยู่ภายใน หัวใจของเธอ มันบอกและรู้สึกแบบนั้นจริงๆ คุณหมอ เป็นคุณหรือเปล่า ทำไมฉันรู้สึกผูกพัน ทำไมใจฉัน มันบอกว่าคนตรงหน้านี้เป็นคุณ เป็นแค่คุณคนเดียวเท่านั้น เสียดายจัง เพลงจบพอดีเลย ขอบคุณเจ้าหญิงบิลที่เต้นรำกับเดวิลแบบฉันนะคะ แทนที่คุณจะได้เต้นรำกับเจ้าชายดีๆสักคนในคืนนี้ ไม่หรอกค่ะ เพราะเจ้าหญิงบิลตามหาเจ้าชายในร่างปีศาจไงคะ เจ้าชายรูปงามจึงไม่ได้อยู่ในสายตาของเธอ เออ คุณบอกฉันได้ไหมว่าคุณชื่ออะไร แล้วเราพอจะได้ทำความรู้จักกันหลังจากนี้ได้ไหม ฉันบอกชื่อคุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมันเป็นกฎของงานวันนี้ ร่างสูงที่ใส่ชุดลูซิเฟอร์ โน้มใบหน้าที่สวมด้วยหน้ากากปิดบังไว้นั้น เข้ามาใกล้เกือบจะแนบข้างๆพวงแก้มขาวของเธอ ชวนทำให้เธอได้แต่ยืนนิ่งงันด้วยหัวใจที่เต้นแรง ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่คืนนี้ไม่รังเกียจที่จะเต้นรำกับฉัน คุณเพตา ฉันไปก่อนนะคะ ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง และนี่ดอกไม้สำหรับเจ้าหญิงเบียวในคืนนี้ โปรดรับมันไว้ด้วยได้ไหมคะ เสียงเบาๆ เข้ามากระซิบข้างๆหูของอีกคน เพราะกลัวคนอื่นจะได้ยินชื่อที่เรียกหญิงสาว เพตาอึ้งไปชั่วครู่ เมื่ออีกคนรู้ว่าเธอเป็นใคร ทำไมเขารู้ว่าฉันเป็นใครล่ะ เสียงนั้นเอ่ยบอกก่อนจะยื่นดอกไม้เพียงดอกเดียวให้หญิงสาวตรงหน้า เพียงแค่เพตาได้เห็นดอกไม้ที่เขาให้ เธอก็ยิ่งตกใจกว่าเดิม ดอกคาร์เนชั่นสีแดง ทำไมเป็นดอกนี้อีกแล้วล่ะ คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกใช่ไหม เพตารับมันไว้ เขายิ้มให้เธอ ก่อนเขาคนนั้นจะเดินจากไป ร่างบางมองตามแผ่นหลังที่ค่อยๆห่างออกไปจากเธอ ในใจมันรู้สึกหน่วงๆอย่างบอกไม่ถูก ไม่นะ ไม่บอกไม่เป็นไร แต่ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าคนที่แต่งเป็นลูซิเฟอร์ในคืนนี้เป็นใคร ยายเพ ทำไมมายืนทื่อคนเดียวตรงนี้ล่ะ กลับไปที่โต๊ะกัน แล้วแกมองหาใครยะ คนที่แต่งชุดลูซิเฟอร์อะ พูดเพ้ออะไรของแก กลับโต๊ะเรา แก๊งปรินเซสได้แล้วย่ะ ถึงเวลาฟังเพลงเพราะๆจากรุ่นน้องที่เล็กที่สุดในวันนี้นะครับ เชิญตัวแทนรุ่นห้าเจ็ดขึ้นมาได้เลยครับ เมื่อเสียงพิธีกรสิ้นสุดลง ก็มีคนคนหนึ่งถือกีตาร์โปร่งขึ้นมายังบนเวที ยายสเตฟ นั่นไง คนบนเวทีนั้นอะ เพตากระตุกแขนของเพื่อนสาวอย่างตื่นเต้น เมื่อเห็นคนที่เธอตามหาขึ้นไปอยู่ที่บนเวที เพียงแค่เห็นคนคนนั้นถือกีตาร์โปร่งด้วยแล้ว ก็ผ่านทำให้คิดถึงคนที่อยู่ในใจจนปวดหนึบ ทำไมทุกๆการกระทำของเขาคนนี้ถึงสอดคล้องกับคุณหมอของเธอด้วย เสียงกีตาร์โปร่งค่อยๆดังขึ้น นิ้วเรียวยาวของเขาไล่จับคอร์ดอย่างชำนาญ เพตามองด้วยสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ทำไมนะ ทั้งๆที่เธอไม่เคยเห็นหน้าคุณหมอคนนั้นเลย แต่เธอกลับรู้สึกว่าเขาคือคนที่นั่งเล่นกีตาร์อยู่บนเวทีนั้น หัวใจเธอมันคอยบอกแบบนั้น จนเธอลืมคิดไปว่า นี่งานเลี้ยงรุ่นคณะนิเทศ ไม่ใช่คณะแพทย์สักหน่อย จะเป็นไปได้หรอ คุณทำฉันสับสนไปหมดแล้วนะ
ความลับในวันนี้มีแต่ฟ้าที่รู้มีแต่ดาวที่รู้ แต่เธอคนนั้น เธอคนนั้นยังไม่รู้
เมื่อเสียงเพลงจบลง เสียงปรบมือดังลั่นเต็มห้องโถงงานจัดเลี้ยง ทุกคนต่างกรี๊ดแสดงความปลาบปลื้ม เพตาเองก็ยังคงมองอีกคนที่อยู่บนเวที แม้เพลงที่เขาร้องจะจบลงไปแล้ว แต่ทำไมเธอยังมุฟออนจากจุดจุดนี้ไม่ได้สักที เพลงที่เขาร้อง ทำไมเธอรู้สึกว่าเขาต้องการสื่อสารความหมายให้เธอกันนะ หรือเธอฟังแล้วอินกับเพลงมากไปทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ร้องเพลงนี้ให้เธอคนเดียวเสียหน่อย โอ๊ย หลง ฉันหลงเขาแล้วว่ะ เหมือนเขาบอกรักฉันเลยแก อ้าย อืม นั่นไง ใครๆก็เป็นสินะ นึกว่าฉันเป็นคนเดียวซะอีก นึกว่าฉันต้องไปพบจิตแพทย์แล้วซะอีก เวอร์ไปละอีสเตฟ เพลงนี้ร้องให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ พิธีกรชายเริ่มสัมภาษณ์เมื่อเสียงเพลงจบลง ค่ะ แค่นึกถึงวันเก่าๆที่เคยร้องในตอนนั้นนะคะ และเพลงที่ร้องนี้ก็ยังคงมอบให้คนคนนั้น คนเดิมค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งลงไป ขอสัมภาษณ์อะไรเล็กน้อยนะครับ แน่นอนว่าผมจะไม่ถามชื่อคุณ แต่ทุกคนในงานนี้อยากรู้จักคุณแน่นอน คุณอยากบอกใบ้อะไรให้พวกรุ่นพี่และเพื่อนๆของคุณรู้เกี่ยวกับตัวคุณไหมครับ ที่ฉันแต่งชุดลูซิเฟอร์ เพราะตอนเรียน ฉันอยู่ในกลุ่มชื่อแก๊งว่าเดวิลค่ะ อ้าว ใครรู้จักแก๊งเดวิลในตอนนั้น คงพอเดาได้นะครับว่ามีใครบ้าง ผมคนหนึ่งที่จำได้ว่ารุ่นน้องคนนี้คือใคร เพราะตอนนั้นแก๊งนี้ไม่ธรรมดา ถือว่า popular มากๆ ดังเหมือนกับแก๊งปริ้นและแก๊งปรินเซส ผมจำได้ว่าเขาคนนี้ก็ขึ้นร้องเพลงนี้ตอนงานปัจฉิมนิเทศรุ่นพี่ปีสี่ ผมใบ้เยอะไปแล้วสิ ขอบคุณอย่างยิ่งที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ค่ะ รุ่นพี่ ขอบคุณค่ะ สเตฟ แก๊งเดวิลมีใครบ้างวะ ทำไมฉันอยู่มาสี่ปีไม่เห็นจะรู้จัก แกจะไปรู้จักอะไรใครล่ะเพตา วันๆ เข้าคณะนับครั้งได้ เรียนเสร็จก็วิ่งไปทำงานต่อ ออกอีเวนต์ ถ่ายละครอะไรของแกนั่นแหละ เออ จริงด้วย ขนาดงานปัจฉิม ฉันยังไม่ได้มาร่วมงานเลย พอไปถ่ายละครที่ต่างจังหวัด แล้วสรุปที่ฉันอยากรู้ คือมีใครบ้าง ตอบหน่อย นะ เดี๋ยวสิ คิดแป๊บ นานแล้วไหม ตอนนั้นเราก็ปีสี่ พวกเดวิลนั้นเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งไง ที่ฉันรู้จัก เพราะหนึ่งในนั้นเป็นหลานรหัสฉัน แล้วตอนนี้แกรู้ไหม ว่าทุกคนในแก๊งเป็นดารานางแบบนักร้องกันทุกคน เป็นทุกคนเลยเหรอ แล้วคิดออกยัง มีใครบ้าง เดี๋ยวก่อน มี น้องคิม คนนี้หลานรหัสฉัน น้องเจลลี่ น้องหยก แล้วก็ ใครอีก พัด นภัสสร หูดับสิคะ รออะไร ชื่อนี้มีด้วยเหรอ เฮตานั่งอยู่บนเตียงคิงไซส์ในคอนโดของเธอเอง ตั้งแต่เธอกลับมาจากงานเลี้ยงรุ่น เธอก็ได้แต่ครุ่นคิดถึงบทสนทนาที่จบไปกับเพื่อนสาวของตนในงาน พัด นภัสสร ยายนั่นเรียนคณะเดียวกับเราด้วยเหรอ ถึงเธอจะอยู่ปีสี่ และยายนั่นอยู่ปีหนึ่ง มันก็ต้องเคยเห็นกันบ้างหรือเปล่าวะ หรือตอนนั้นยายนั่นยังไม่เข้าวงการ เธอเลยไม่รู้จักและไม่ได้สนใจ แล้วใครกันหนึ่งในสี่คนที่อีสตีฟมันบอกว่าอยู่ในแก๊งเดวิล คนไหนที่มาเต้นรำกับฉัน และเป็นคนคนเดียวที่ขึ้นไปเล่นกีตาร์ร้องเพลงบนเวที คนที่แต่งเป็นลูซิเฟอร์คนนั้นคือใคร สมมุติถ้าเป็นยายนภัสสรนั่นจริง ฉันคงถูกปั่นหัวเล่นอยู่แน่ๆเลย ฉันต้องการหาคำตอบให้ได้ ว่าลูซิเฟอร์คนนั้นคือใคร แล้วทำไมฉันถึงคิดว่าเป็นคนคนเดียวกับหมอจิตเวชของฉัน ทำไมฉันเพิ่งคิดออกนะ ว่านายกรกันพิธีกรชายใบ้มาว่าอะไร งานปัจฉิมที่ฉันพลาดไม่ได้ไป ร่างบางเลิกคิดเรื่องที่มันรบกวนจิตใจเธอ ก่อนเธอมองดอกคาร์เนชั่นสีแดงที่อยู่ในแจกันข้างหัวเตียงที่เขาคนนั้นได้มอบให้เธอมา สุดท้ายเธอก็พลันคิดถึงอีกคน ที่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนและเขาเป็นใคร ก่อนจะนึกอะไรขึ้นได้ ใช่สิ เขาเคยบอกนี่ว่า ดอกคาร์เนชั่นแต่ละสีมันมีความหมายแตกต่างกันออกไป แล้วสีแดงล่ะ มันมีความหมายว่าอะไรกันนะ ร่างบางไม่รอช้า เธอหยิบโทรศัพท์เครื่องหรูขึ้นมา ก่อนจะ search ดูข้อมูลทันที ดอกคาร์เนชั่นสีแดง เป็นดอกไม้ที่สื่อถึงความรัก มีความหมายว่า โปรดเห็นความรักของฉันด้วย โปรดเห็นความรักของฉันด้วย อย่างนั้นเหรอ หมอ แล้วคุณไปอยู่ไหน ทำไมคุณใจร้าย คุณบอกรักฉัน คุณมาทำให้ฉันรัก แล้วตอนนี้คุณไปอยู่ที่ไหน คุณมีตัวตนอยู่จริงๆหรือเปล่า คุณจะรู้บ้างไหมว่าทุกๆวันฉันใช้ชีวิตเพื่อรอคอยคุณคนเดียว เพตาล้มนอนกับหมอนนุ่ม ปล่อยให้น้ำตามันไหลออกมาอย่างเงียบๆ เธอร้องไห้อีกแล้วคืนนี้ เขาจะรู้บ้างไหม ว่าทำให้ใครมีชีวิตอยู่อย่างทรมาน